เดี๋ยวนี้ก็ด่าน Special Stage ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย สวัสดีครับกับ LINE Rangers Special Stage วันประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนครับ บ่นไปก็ตรงนี้ครับ ธรรมดา Special Stage นี่กว่าจะกดเข้าได้จะค้างประมาณ สิบ วิครับ เดี๋ยวนี้เข้าง่ายกันแล้ว ไม่รู้เขาปรับเปลี่ยนอะไร โอเคเราจะลงด่านพิเศษกัน ลงแค่ขนนกหมดนะครับ ช่วง Random อื่นๆคงไม่มี ยังไม่มีอ่ะ ไม่มีอารมณ์ทำ พูดห้วนๆเลยนะ ลงแกะเลยแล้วกันครับ คือมันก็ทำยากอะ ให้ผมทำไงอะนะ มันต้องตัดเป็นสี่คลิปอะ แล้วเอามารวมกันอะ ผมต้องออนทุกสองชั่วโมง อืม ขั้นตอนเยอะไป เราก็เอาเท่าที่เราได้แล้วกัน น้องก็ต้องไป Random ของน้องเองครับ นะ <laughs> ดูผ่านด่านแกสักสามรอบอย่างอื่นสัก อย่างละรอบแล้วกันครับ ทีนี้ไม่กดแรกแล้วครับ ทีมเก่งแล้ว แต่กดโล่กับน้ำแข็งอยู่หน้าด่านเนี่ย ด่านอื่นอาจจะกดแค่โล่อย่างเดียวครับ แต่จริงต้องน้ำแข็งก่อนที่มันจะตีป้อมแตกครับ โอเค สุ่มกันครับ ผมก็เป็นคนสอนคนอะไรแนะนำเรื่องการสุ่มนะ ดูไปดูมาโดนแซงไปแล้วเว้ย คนอื่นก็สุ่มได้เยอะกว่าผมละ บางทีก็รู้สึกโอ้โหกูไมโครกระจอกจังวะ โอเค ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ดีที่จะ โอ้โห เห็นอยู่นะครับ มันวิ่งไม่เร็วเลยตานี้ แต่เราทำให้มันหยุดตรงนี้ไม่ได้ ไอ้ฟอร์จูนฟิตนี่ได้ทุกวันเลย กี่เข่งแล้ว แต่ก็ยังไม่เยอะ อ๋อ แถมใช้พวกนี้ด้วย อับดุลลาเนี่ยมัน ก็เจ๋งใช่ไหม มันมีให้ล่าด้วยนี่นะ ถึงว่าเขามีกันเยอะ เชอริน่าเห็น skill มัน stun หมูหรือเปล่า ติดชาหมูอะ อยากจะลองเหมือนกัน อาจอาจจะต้องลอง แต่เราก็อยากได้บัวขาวไปเจ็ดดาว แต่กบหกดาวก็ไม่ให้ล่านะ มีให้เรื่อยๆ แต่ไม่ค่อยได้เลย โอ้ ชีวิตรันทด เปิดไอ้อันที่ขึ้นเตือนบอกว่า มีตัวเพิ่มพลังโจมตีเหมือนกันนะ แบบเราจังหวะเรามาไง บางทีเราก็ลืม เนี่ยแช่ก่อนที่เขาจะ ได้ป้อมครับ เขาจะได้โดนอัดซ้ำไปอีกด้วย ติดปั๊บโจมตีก็จบแล้วครับ ถ้าได้ทีมประมาณนี้ผมว่าผมพอใจแล้วนะ แต่พอเล่นไปสักพักนี่ก็ เอ้ยได้อีกในว่า จะเอา master เว้ย เอา super master เว้ย อย่างเงี้ย แต่พอมาดูตัวเองแล้ว โอ้โห จะมีปัญญาเหรอ เจ็ดดาว super master อีกสองตัวที่อยากได้ แปดดาวอีกหนึ่งตัว ยาก เนี่ยจับจังหวะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ตอนมองก็เห็นนะครับ เห็นเป็นปกติ สเต็ปเราหายไปไง ก็ต้องปรับเปลี่ยนกัน กดกดไปยังว่า เออ ค้างนานเหลือเกิน โอเค เออ อ้าวลืมหน้าแช่ พอลืมแช่แนวหน้าหายเลย ไอ้พวกนี้สเปซมันหนักนะ คือพยายามอย่าไปตีสู้กับมันนะครับ ก็ทำอย่างที่ผมเล่นนี่แหละ ติดโล่ไปก่อน พอจังหวะปะทะแช่มันไปเลย เออ ให้ให้เราได้กวาดมันก่อนนะ บีบให้มันไปอยู่สุดป้อมก่อน เราจะได้ได้เปรียบครับ ถ้าไปยืนชนซึ่งหน้าเสร็จ โอ้โห ก็บอกแล้วว่าเห็นอยู่ แต่จับไม่ค่อยได้ เออ สี่ดาวสามดาวช่วงเนี้ยออกทีจะตาย ได้มาจนน่ารำคาญเลย จะเยอะอะไรนักหนา ไอ้พวกนี้ก็ต้อง อีโว ขึ้นไปครับ เพราะมันครบแล้วล่ะ แล้วที่เต็มก็เลยต้องดันขึ้นไป เอ๊ะนี่แก่แมงตัวละ มีเจ็ดดาวหนึ่งตัว หกดาว master อีกสองรวมเป็น สามขาดอีกสองตัว ขาด master อีกสองตัว สองตัวก็คือหกดาวสิบตัว เออ ขาดอีกแปดครับ เราจะได้แกะแปดดาว อีกแปดเอง จับได้วันละสามตัวสามวันก็ได้แล้วครับ เออ <laughs> ตลกเหอะ แต่แกะก็ได้บ่อยนะ หรือว่าเราจำได้แต่แกะตัวอื่นมันได้บ่อยกว่าอีก อ่ะ ถือเป็นรายงานแล้วกัน วันนี้ก็ชิวๆ วันหยุด ชิวๆ สบายๆกันดีกว่า โชว์สมบัติครับ เนี่ยเก็บ จะใช้คำคำว่าหา <laughs> เก็บอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไรเน่ ขาดอีกสองตัวครับ ขาด master หกดาวอีกสองตัว แกะเมื่อกี้พูดไปแล้ว ไอ้นี่ก็ยังขาดอีกครับ ขาดอีกสาม ขาดอีกสอง เนี่ยนี่สองตัวนี้ก็รอคิวอยู่ครับ ขึ้นได้อยู่แหละ คิดอยู่ว่าจะเอาใครขึ้น คือมาต้องมาพร้อมๆกันครับ มันไม่เข้ากับทีมเท่าไหร่ ไอ้พวกเนี้ย ไอ้คู่เนี้ย ถ้าคิดแน่ใจนะ ทีมใหม่นะ ถ้าเชลิน่า skill มันติด stun หมู่จริงๆนะ แล้วมันตี splash อะ ไม่แน่ใจ skill จะ stun หมู่หรือเปล่า ยังไม่เห็นคนทำเลย หรือว่ามีคนคนทำแล้ว เดี๋ยวลอง search ดีกว่า ถ้า stun หมู่ก็น่าลองครับ แต่มันโดน splash ตีตายก่อนดิ <laughs> เออ แต่มันเร็วนะ เลขได้เร็ว เนี่ยจะเป็นแนวหน้าตัวใหม่ครับ ปาวครับ เชลิน่า แต่บาวตั้งโล่ได้ก็โคนี่ช่วยกวาดครับ โคนี่แล้วก็พวกพ่อมดแม่มดทั้งหลายนะ่ะ แต่อินเดียโคนี่ช่วยอีกตัว สองแล้วอีกตัวอะไรดีคิดอยู่ ที่จะตัวสเปซไกลๆ คิดต่อไปครับ แถวสองมีเราโทเด็ก แค่นี้ก่อนแล้วกัน พูดยังไงจะมีได้ ฮันนี่เมื่อกี้หนึ่งตัวแล้ว จะเอา master เจ็ดดาวใช่ไหม สอง ขาดอีกสามตัว หนึ่งขาดอีกสิบสี่ตัวครับ หกดาวทั่วไปอีกสิบ สิบสี่ตัว เลเน่ถึงนี่ เลเน่มันเท่าไหร่วะ ร้อยสิบมั้ง เลเน่ขาดอีก อืม แปดตัว ก็เสียงเปลี่ยนซะละ สักครู่ ตื่นมาไงรับผิดชอบเหลือเกินครับ รีบทำเลย แต่ทำไม่เสร็จไปไง คือ บอกแล้วอาจจะมีธุระอาจจะโผล่นู่นโผล่นี่เลย มีเรียกตัวไปทำนู่นทำนี่อีก เจม โอเคครับ ไปไล่กันเองแล้วกัน อ๋อ นี่บาวรอรอขึ้นอยู่ นี่ก็รอขึ้นเจ็ดดาวครับ มีของแล้วมั้ง อืม ขึ้นสบายๆครับ ขึ้นนี่เสร็จมีอะไรอีกไหม จบแล้วมั้ง แม่มดคาร่าก็ใกล้ master แล้วครับ เนี่ยยังมีสำรองอยู่แล้วครับ จะดันเชอร์เรน่าลอง skill ก็ได้ เดี๋ยวดูคนอื่นทำก่อน ถ้าถูกใจจะเลียนแบบ จะเอาเชอร์เรน่าหรือเอาพวกบัวขาวขึ้นดีล่ะครับ โอ้ หลายใจ โอเคครับ หมดหรือยังตัวนี้ หมดไปกับการบ่นนี้แล้วครับ อ่ะ ที่เหลืออย่างละหนึ่งรอบนะ โอเค เลเน่ครับ เลเน่ skill ดูธรรมดาไป ยังไม่เคยโดนอัดตายจากเลเน่นะ ระยะยืนมัน ใกล้ๆกับ ระยะเดียวกับหมัดหามั้ง แต่หมัดมันได้เป็นตัวแถวหน้าไง ตัวแถวหน้าก็คือเลือดเยอะกว่า มีอะไรไหม <laughs> แถวหน้าที่ยืนไกลอะ แต่เลเน่มันเป็นตัวแถวสองไง แถวหน้ามันจะ ก็ได้เปรียบก็คือเลือดเยอะครับ ควรจะเลือดเยอะ แถวหน้าที่ยืนไกลก็คือโกงไง <laughs> เลือดเยอะด้วย โจมตีก่อนได้อีก ไม่ติดกันครับ ใจร้ายจังเลย เห็นอยู่ครับ และพอจับจังหวะในใจก็รู้อยู่ครับว่า ยิ่งเรากดช้า มันยิ่งเร็วขึ้น <laughs> แล้วก็เอากะชัวร์ไง เออ ต้องชัวร์เว้ย ไปมาเลยแล้ว แต่อย่างนี้แบบถ้ามันได้เร็วๆจะมั่นใจไง แล้วมันก็จะได้อีก แต่พอพลาดเราก็จะเสียความมั่นใจ อ่ะ ไปพูดเลเน่ก่อน ไม่ค่อยแพ้เพราะเลเน่ไง เพราะเราได้ต่อยมันก่อน แล้วมันเลือดน้อยกว่าเรา เสร็จแล้วดิ และถ้ามันติด skill มันก็ต้องมีท่าโชว์มันก่อนไง มันจะแปลงร่างอ่ะ จะแปลงร่างมันก็ต้องมีโชว์ก่อนว่าจะแปลงท่านู้นท่านี้ จังหวะออก skill มันนั่นแหละ มันง้างนานเหลือเกินไง เราก็ใส่ก่อน ใส่จนมันร่วงก่อน ฉะนั้นมันก็เลยดูไม่โหดเท่าไหร่ ก็ดูไม่โหดจริงๆนะเลยเน่ คงต้องแบบ super master เลยละมั้งถึงจะโหด แบบเรียกได้เร็วเดี๋ยวก็โผล่เดี๋ยวก็โผล่เนี่ย คือถ้าได้จังหวะเอาคืนมันยิงรัวๆเลยเนี่ย โอเคครับสุ่มกัน ทำไมด่านนี้เร็ววะ เร็วโพด ปั๊บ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  สวีทคัพเค้กอยากได้อยู่พอดี เร็วเกิน ทำไมเร็วขนาดนี้ วันนี้ยังไม่ได้แลกเลย แลกไป แต่ก็ลงเท่าเดิมนะครับ ขออภัยจริงๆว่าใครที่อยากดู Random เยอะๆ จัดให้ไม่ได้แล้ว เราก็อยาก Random เยอะๆ เรายัง เราไม่เหลือแล้ว ด่านธรรมดาเราไม่ได้ลงเลยนะ ไม่มีสิทธิ์ลงเลย ลงด่านไม่เสร็จก็เกลี้ยงแล้วอะกดไปยังวะ เออ ช้าเหลือเกิน โอเคครับ มาเจอกันในตาสุดท้าย พอลงน้อยโอกาสภาพปกสวยๆก็น้อยครับ ก็คือวันไหนไม่ได้หกดาวเลยก็อาจจะเป็นค้างนานอีก โห ตกใจคิดว่าเสียเสียฟรี กระตุกอะไรอ่ะ เอ้ย เราก็ไม่ได้โหลดอะไรนะ มีหมัดไฟหรือมีหงอคงครับ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เปิดให้ได้แล้วกัน มันก็จะเล่นง่ายกันครับ ถ้าไม่มีตัวฟรีมีอีกเยอะครับ แต่มันก็จะมีตัวดีๆนะ ถึงจะล่าตัวฟรีได้ เคสมกันครั้งสุดท้ายครับ ก็ตกอะ โอ้ รู้ว่าเร็วอยู่นะครับ พยายามเร่งจังหวะจบให้มันเร็วขึ้น ก็ปาดซะงั้น โอเค วันนี้ Special Stage ก็จบแค่ตรงนี้ครับ ไม่มีแถมแล้ว ขออภัย ก็ไปสุ่มกันเอาเองแล้วกัน เท่าที่ได้ของน้องๆ นี่เด็กก็ต้องไปจัดการกับเพื่อนก่อนครับ ลบพวก ไอ ดี เปล่า แล้วอาจจะไล่ลบ อืม เพื่อนที่แบบอยู่ด่านน้อยๆอ่ะ ด่านหนึ่งด่านสองเนี่ย เขาไม่ได้ถือว่า ไม่ได้เล่นเกมเนี่ย เขาลบไปก่อน ส่วนใครที่แบบโดนลบโดยไม่รู้ตัวก็ อยากแอดกลับมาก็ได้นะ แต่ไม่น่าจะโดนหรอก ถ้าคุณเล่น LINE LINE Rangers อะ ส่วน LINE คุกกี้รันนี่ อืม อืม ก็ไม่ค่อยนั่นแล้ว ไม่ค่อยได้งองแงงกับ LINE คุกกี้รันเท่าไหร่ ก็ถ้าโดนลบไปก็ อืม แอดมาใหม่ได้ครับ ไม่มีปัญหา แอดไม่เจอก็ส่งชื่อมาโวยวายได้ครับ เพราะบางทีเวลาเราจะลบชื่อเนี่ย เราต้องบล็อกเขาก่อนครับ บล็อกก่อนถึงจะกดลบได้ เป็นระบบที่บ้าบอมาก เนี่ยถึงมีให้บ่นเยอะแยะเนี่ย ถ้าเจอ ห้าพัน รายชื่อเนี่ยต้องบล็อกก่อน บล็อกเสร็จแล้วก็จะมากดลบอีกที่ <laughs> เย้ บ่นอีกแล้ว เออ เที่ยวให้สนุกแล้วกัน สวัสดีครับ